สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีของดีมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆเป็นท่านชายอย่างผมนะครับ เพื่อนๆต้องมีปัญหานะครับ ก็คือทุกคนต้องมีหนวดเคราอยู่แล้วนะครับอ่าวันนี้ผมมามาแนะนำตัวอุปกรณ์อ่าที่โกนหนวดไฟฟ้าแบบพกพาขนาดเล็กนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในมีอะไรบ้างนะครับ แกะมาก็จะมี ตัวเครื่องนะครับ มีตัวเครื่องแล้วก็มี มีสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีแปรงทำความสะอาดนะครับ มีแปรงทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะครับ เรามาดูหน้าตาของตัวเครื่องนะครับ ก็ ถ้าด้านบนนะครับ อันนี้จะมีฝาปิดนะครับ เราแกะฝาขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ใบมีดแล้วก็ตัวครอบนะครับ ป้องกัน เวลาเราทำการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เรากดหนึ่งครั้ง นะครับ กดหนึ่งครั้งเครื่องก็จะทำงานนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะปิดหลักการทำงานมีแค่นี้เองนะครับ ส่วนด้านใต้นะครับ ด้านใต้ก็จะเป็น ช่องต่อสายชาร์จนะครับ เพื่อชาร์จ ไฟนะครับ ด้านในก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ สายชาร์จที่เขาแถมมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สายไม่ยาวมากนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบ ไมโคร ยู เอส บี ก็คือใช้กับมือถือรุ่นเก่านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีที่ชาร์จมือถือแบบนี้ยาวๆ เพื่อนๆเอามาใช้แทนตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันสั้นมากแค่นี้เองนะครับ เวลาใช้งานเพื่อนๆก็เสียบ เสียบเข้าไปที่ ข้างใต้ฐานมันนะครับ เนี่ยนะครับ เสียบแบบนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ช่องต่อ ยู เอส บี เพื่อนๆก็ต้องมีตัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์รุ่นเก่า นะครับของมือถือของเรานะครับ แล้วก็จะมาใช้ชาร์จแบบนี้ เดี๋ยวผมจะ เอาวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยชาร์จให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามาดูตัวเครื่องนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดได้นะครับ เราสามารถเปิดได้ ให้เราหมุนเกลียวนะครับ หมุนเกลียว หมุนเกลียวทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อ เพื่อเปิดฝานะครับ ฝาครอบตัวนี้นะครับ ขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย แล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดได้นะครับ แล้วมันก็จะมีใบมีดอยู่สามใบแบบนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆอย่าไปจับนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ เป็นมีดที่คมมากนะครับ แล้วมันยังสามารถ อ่าถอดออกมาได้นะครับ ทำความสะอาดนะครับ พวกเราก็ดึงตรงๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะ อ่า ดึงขึ้นมาแล้วก็วางนะครับ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาด หรือว่าจะใช้แปรงนะครับ แปรงปัด นะครับ ปัดทำความสะอาด อ่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีขน นะครับ ขนหนวดเคราของเราเนี่ยจะตกไปตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวใบมีดก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จงอ่าต้องใช้ตัว แปรงนะครับ แปรงทำความสะอาดปัดทำความสะอาดมันนะครับ เพื่ออ่าความมีประสิทธิภาพของตัวใบมีดทำงานได้เต็มที่นะครับ เวลาทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ทำการ ใส่เข้าไปที่ตัวฐานมันเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่า มันมีล็อกของมันนะครับ เพื่อนๆใส่ไม่ยากนะครับ ใส่ไม่พลาดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ อ่า เอาฝาครอบลงไปนะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา มันเป็นเกลียวนะครับ มันเป็นเกลียวนะครับ อ่า หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่า ค่อยๆหมุนนะครับ ให้มันเข้าล็อกของมันนะครับ อ่า หมุนนะครับ หมุนจนพอตึงมือนะครับ ดูซิว่ามันเรียบไหมนะครับ เนี่ย มันเรียบโดยรอบไหมนะครับ ชิดขอบไหมยังนะครับ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ ถ้าไม่เกิดการขัดข้องอะไรนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา อ่า จะลองชาร์จมันดูนะครับ วิธีการชาร์จเป็นยังไงนะครับ หน้าตาของการชาร์จ เราก็ต้องมีปลั๊กไฟนะครับ มีปลั๊กไฟ แล้วก็ทำการ อ่า เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ อ่า เสียบสายชาร์จเข้าที่ฐานนะครับ ของตัวเครื่องนะครับ อ่า เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ อ่า ด้านข้างๆเนี่ยจะมีไฟกระพริบสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นมานะครับ อันนี้คือแสดงสถานะการชาร์จนะครับ ถ้าไฟยังกระพริบอยู่แสดงว่ากำลังชาร์จอยู่ ถ้าไฟสีน้ำเงินติดค้างแสดงว่าแบตเตอรี่เต็มแล้ว หลักการทำงานมีแค่นี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ผมชาร์จไว้พักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาใช้งานกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ลอง อ่า โกนหนวดกันดูนะครับ อ่า เดี๋ยวมาโกนหนวดกันดูนะครับ อันนี้หนวดผม ก็ยังขึ้นไม่เยอะนะครับ ยังขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาลองประสิทธิภาพของตัว ตัวเครื่องโกนหนวดกันนะครับ อ่า ให้เรากดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่า สวิตช์เปิด อ่า จากนั้นเราก็เอามา โกนเลยนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ ต้องการแนบชิดแค่ไหนก็ จัดการแนบ ให้ชิดเลยนะครับ เนี่ยครับ มันป้องกัน อันตรายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีกรอบตัวนี้นะครับ ป้องกันอยู่แล้ว เนี่ยครับ ลูบไปรอบๆเลยครับ ก็เก็บรายละเอียดนะครับ อืม ซื้อครั้งเดียวครับ ไม่ต้องใช้มีดโกนแล้วครับ ไม่อันตรายด้วยครับ ชาร์จใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ พกพาสะดวก ใส่กระเป๋าเครื่องสำอางเดินทางได้เลยนะครับ โกนได้ทุกวัน ตอนนี้ผมก็อายุห้าสิบแล้วนะครับ ก็หนวดเริ่มงอกแล้วนะครับ ถ้าไว้ยาวๆไม่ดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับ นะครับ เราก็โกนได้ทุกวันนะครับ ชาร์จทุกวันโกนทุกวันก็ได้นะครับ แต่จริงชาร์จได้ ชาร์จครั้งหนึ่งก็อยู่ได้นานๆเลยนะครับ ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์แหละ ถ้าเราชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ปิดสวิตช์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพเนี่ยครับ เรียบเลยนะครับ เนี่ยผมก็ใช้ทุกวันนะครับ ใช้ทุกวันนะครับ ใน อ่า มี อ่า ที่โกนหนวดไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็มีลิงก์กดสั่งซื้อใต้คอมเมนต์นะครับ จะพาเพื่อนๆไปสั่งซื้อใน Shopee นะครับ นะครับ ราคา ห้าสิบ บาทเองนะครับ ขนาดเล็กแค่นี้เลยนะครับ ขนาดเล็กแค่นี้เลย โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ อ่า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง อ่า Kru Petja ไว้นะครับ ไว้ผมมีของดีๆ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกในครั้งต่อไปในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เยี่ยมเลยอ่า โอเคครับ